นี่คุณ คุณเห็นผู้ชายในรูปผ่านมาแถวนี้บ้างไหม
เออ ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นเลยค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
นี่คุณ คุณเห็นผู้ชายในรูปผ่านมาแถวนี้บ้างไหม
เออ ไม่เห็นเลยค่ะ <laughs> จริงค่ะไม่เห็นเลย
แสดงว่าพวกคุณสองคนไม่เห็นจริงๆใช่ไหม
จริงค่ะไม่เห็นเลยค่ะ
ค่ะไม่ไม่เคยเห็นเลยค่ะอุ๊ยหล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่
อุ๊ย
นี่แกคิดจะหลอกฉันเหรอวะคิดว่าฉันโง่ไง
เออเอออะไรคะอุ๊ย เออ คุณตำรวจครับอย่าจับผมเลยนะครับนะครับผมผมผมผิดไปแล้วครับอย่าจับอย่าจับเลยนะคุณตำรวจ
ส่วนคุณ ผมจะจับคุณข้อหาสมรู้ร่วมคิด
เออคุณตำรวจคะฉันไม่เกี่ยวนะคะฉันไม่รู้เรื่องเลยคือฉันไม่ได้ ตั้งใจจะปิดบัง
หุบปาก ไม่ต้องพูดละก็เห็นอยู่ว่าคุณช่วยมันอะ ไปไปโรงพัก ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ก็มีอะไรมาแลกเปลี่ยน
คะ แลกเปลี่ยนอะไรเหรอคะ
ก็แค่
เงินไง อย่างโง่ไม่ค่อย เขาโดนจับ
นี่ค่ะ
เยี่ยม ส่วนแก
ครับ
ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้
เอ่อ
มานี่
ไปพักก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาดูหน่อยคืนครับ ไปครับ
ไป
ไปไปก็ได้ครับไปก็ได้ เฮ้ยตำรวจไปเลยครับ
โหเว้ย จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าร้านวะเนี่ย
ตำรวจปล่อยผมผมไม่ไป ผมไม่ไปผมไม่ไปโรงพักอ่ะ
เฮ้ย
ผมไม่ไป
เลิกเล่นได้แล้ว
ผมไม่ไป โอ้โห นี่เล่นเนียนใช่ไหมนะโหแต่พวกเราเนี่ยโคตรเก่งเลยว่ะเห็นไหมใช้แผนนี้นะแป๊บเดียวเนี่ยจะซื้อมอไซค์คันใหม่ได้แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วว่ะพวกเรานี่มันเทพเว้ยไอ้พวกนั้นก็โง่ชะมัดเลยหลอกโคตรง่าย
อืม
<laughs> ไอ้พวกโง่เอ้ย
เฮ้ยเกิดเป็นคนได้ไงวะ
นี่เว้ยส่วนแบ่งของเรา
อุ้ย โอ้โห
ไปคนละครึ่ง
เฮ้ยชัวร์ปะเนี่ยคนละครึ่งจริงเปล่า
เออนับแล้ว
ขอบคุณนะเพื่อนรัก <laughs> โอ้โหเงินอย่างเยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ใช้ยังไงให้หมดวะเนี่ย
มึงเนี่ยนะเที่ยวผับคืนเดียวก็หมดแล้ว
นี่มึงอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเลยได้ไหมฮะ
ช่วยด้วยค่ะ คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ มีโจรไล่ตามหลังฉันมาค่ะคุณ
เออ
สวย
เออคือคุณใจเย็นก่อนนะครับคือผมไม่ใช่ตำรวจจริงครับคือพวกเรา มาถ่ายละครเฉยๆอะครับ
ครับถ่ายละครครับนี่ครับนี่ลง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 โลกโซเชียลครับนี่ผมถ่ายละครอยู่ครับ
อ้าว อ๋อแล้วแล้วอย่างนี้ฉันจะทำยังไงดี แล้วคุณมีรถไหมคะ ช่วยไปส่งฉันที่บ้านหน่อยค่ะคุณ
มีครับ ได้ครับเดี๋ยวไปส่ง
ไอ้ซัน
ไม่ต้องห่วงงานเนี้ยเดี๋ยวกูแสดงเอง
แสดงอะไรวะ
เออมึงก็เห็นมันลากมาถึงปากเลยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
กูเข้าใจแล้ว
เข้าใจยัง
<coughs> อ่ะได้เลยครับพอดีรถจอดอยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวพวกเราไปส่งเองครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ตามมาครับ มาครับมาครับ
เชิญครับเชิญ
เชิญค่ะโอ้ยข้างนอกมันร้อน
ครับร้อนมากครับ
โอ้ปลาหลังเบลอเลยวะ
ดูดิของเพียบเลยอะเห็นปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จับทำไมวะ
ใครเนี่ย
พวกแกคิดเหรอว่าจะหลอกคนอื่นในแค่ฝ่ายเดียวอะฮะ
อะไรนะนี่ แกเป็นใครกันแน่เนี่ย
โอ๊ยเดี๋ยวก็รู้เองอะพวกแกมีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมดเอามา
ไม่มีเว้ย
ไม่มี
ไม่เชื่อหรอกพวกแกมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะเอามาเอามาให้หมดหรืออยากไปคุยกับรากมะม่วงฮะ
เฮ้ย ให้ไหมไอ้รู้รู้แล้วเดี๋ยวให้
เอามา
เฮ้ย โอเค แป๊บหนึ่ง
เร็ว
เก็บไว้พันหนึ่งได้ไหม
มาให้หมดหมดยัง
หมดแล้ว
แกล่ะเอามาเร็ว
ให้ไปเฮ้ยให้ไปดิเดี๋ยวมึงก็ได้ไปคุยกับรากมะม่วงหรอกรากมะม่วงไหนก็ไม่รู้
เร็ว
เร็วให้มันไป ก็ตายห่าทั้งคู่เอาไป
หมดยัง
นี่ให้ไปหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่ตัวเนี่ยฮะเอาไงปล่อยได้แล้ว
อย่าเพิ่งปล่อย
อ้าว
พวกแกต้องสาบานก่อนว่าจะไม่ไปหลอกเอาเงินใครเขาอีกสาบานมา
สาบานอะไรของแก แกสิปล้นพวกฉัน
เออ
แกต้องสาบาน
เออโจรนะเนี่ย
แล้วทำไมพวกฉันต้องสาบานอ่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าฉันแค่มาเอาเงินของฉันคืน
คุ้นคุ้นมันเคยเห็นที่ไหน ที่ร้านเสริมสวยไงจำได้ปะที่เราไปปล้นไว้อะ
จำได้ละ แบบนี้มันหลอกกันนี่หว่า
ก็ใช่นะสิ ไอ้คนชั่วที่แท้แกก็หลอกเอาเงินพี่สาวฉันนั่นเอง ฉันจะจับแกให้หมดเลยไอ้พวกมิจฉาชีพ ฮัลโหลพี่ friend เดี๋ยวฉันจะช่วยเอาเงินพี่คืนจากไอ้พวกตำรวจปลอมนั่นเอง
อะไรนะ นี่ ปาหนันรู้เหรอว่าพวกนั้นมันเป็นตำรวจปลอมอ่ะ
ก็รู้สิพี่ เออเดี๋ยวฉันจัดการเองแล้วกันนะพี่
อืมโอเค
พวกแกคิดว่าจะหลอกเอาเงินคนอื่นในแค่ฝ่ายเดียวเหรอฮะไอ้พวกคนชั่ว ใช้วิธีมักง่ายหลอกเอาเงินคนอื่นโดยเฉพาะกับผู้หญิงเนี่ยนะโคตรกระจอกเลยว่ะ
นี่ หลอกด่ากันจะชัดเลยนี่
ก็ใช่เลยสิ
เออ เอา
ก็พวกแกเนี่ยมันใช้ความกลัวในการทำมาหากินกับคนอื่นเขาอะ โดนแบบนี้ก็สมควรละกลัวบ้างไหมฮะ
กลัวดิ ใครไม่กลัวกลัวเปล่า กลัวไอ้นี่ด้วยเนี่ย
ที่อย่างเงี้ยทำเป็นกลัวที่ตอนทำไม่รู้จักคิดนะพวกแกอะ ปานั้นฉันฝากจัดการพวกขยะสังคมพวกนี้แล้วกัน ขังพวกมันให้ลืมไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะขังลืม อย่าอย่าบอกนะว่าเป็นเป็น
เฮ้ยตำรวจเหรอ
เออดิ
เออฉันเป็นตำรวจเองส่วนไอ้คนที่จับแกข้างหลังอะเป็นลูกน้องฉันเองจะจับมันไปโรงพักดิ
ไปเฮ้ยไม่ไป
เฮ้ยไม่ไปเฮ้ย
ไป เฮ้ยไม่ไปไปร้านบียอนได้ไหมอะฮะไม่ไปได้ไหมไม่ไปโรงพัก จ้า
นี่ไงพี่ซันคนที่หนันเล่าให้ฟัง นี่คุณเฟิร์นเป็นผู้จัดการร้านแล้วก็เป็นคนที่ออกแบบชุดแต่งงานให้หนันด้วยแล้วพี่ซันซื้ออะไรมาอีกแล้วอะ
อ๋อข้าวกล่องนะเห็นป้าหลันยังไม่กินข้าวเลย
พี่ซันพี่ซันทำไมจำไม่ได้สักทีว่าหนันไม่ชอบกินข้าวกล่องอ๋อ คุณเฟิร์นยังไม่ทานข้าวเช้าใช่ไหมคะ นี่ค่ะหนันให้ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เฟิร์น นี่ พี่ตัดสินใจแล้วนะ เดือนหน้า เราแต่งงานกันนะ
ฮะแต่งงานเหรอ
ใช่ เฟิร์นดูนี่สิเนี่ยพี่เพิ่งออกแบบชุดแต่งงานของเราเสร็จแล้วนะ วันนั้นถ้าเฟิร์นใส่นะเฟิร์นต้องสวยมากๆแน่เลยอ่ะดูดิเป็นไงสวยไหม ดูก่อนสิ
พี่ซันคือว่าเฟิร์นตัดสินใจแล้วอะว่าเฟิร์นจะเอาเด็กออก เราสองคนเลิกกันเถอะนะ
อะไรนะเฟิร์น ทำไมอ่ะทำไมเฟิร์นตัดสินใจอย่างนั้นอ่ะ
คือ เฟิร์นไม่อยากเป็นตัวถ่วงพี่ซันอะ
เฮ้ย เฟิร์น เฟิร์นไม่รักพี่แล้วเหรอ
คือ เฟิร์นเห็นพี่ซัน กำลังทำงานไปได้สวยอะเฟิร์นเลยไม่อยากเป็นตัวถ่วง เฟิร์นอยากให้พี่ซันโฟกัสงานของพี่ซันมากกว่าเฟิร์นอะ
เฟิร์นแต่ แล้วแล้วงานแต่งของเราล่ะ ไม่เป็นแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
พี่ซันคือเฟิร์นตัดสินใจแล้ว
เฟิร์น เฟิร์นไม่รักพี่แล้วเหรอ
รักสิแต่ว่า
แต่ว่าอะไรอ่ะ แต่ว่าอะไรอ่ะเฟิร์น
แต่ว่า เฟิร์นไม่อยากให้ลูกของเราเกิดมาเราต้องลำบากทั้งที่เราสองคนยังไม่พร้อมแบบเนี้ย เราเฟิร์นคิดว่าเราสองคนน่าจะแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่านะคะพี่ซัน เฟิร์นขอตัวนะคะ ฮัลโหลค่ะแม่ เฟิร์นมีเรื่องจะบอกอะค่ะ คือเฟิร์นเลิกกับพี่ซันแล้วนะคะ
ลูกคิดดีแล้วใช่ไหม
ค่ะ หนูคิดดีแล้วค่ะ
แล้วเรื่องเด็กที่อยู่ในท้องหนูล่ะเฟิร์น จะเอายังไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
พี่ซันเป็นไงชุดสวยไหม
อืมสวยมากเลย
<laughs> คุณเฟิร์นเขาบอกว่าชุดนี้ยังไม่มีใครลองเลยนะ ปกติชุดทุกชุดเนี่ยคุณเฟิร์นเขาจะเป็นคนที่ออกแบบเองแต่ว่าชุดนี้พิเศษหน่อยเพราะว่ามีคนออกแบบให้ใช่ไหมคะคุณเฟิร์น
แล้วใครเป็นคนออกแบบอะครับ
คนพิเศษของฉันคนหนึ่งนะคะ
เฟิร์นดูนี่สิเนี่ยพี่เพิ่งออกแบบชุดแต่งงานของเราเสร็จแล้วนะ วันนั้นถ้าเฟิร์นใส่นะเฟิร์นต้องสวยมากๆแน่เลยอ่ะดูดิเป็นไงสวยไหม
จริงเหรอคะฉันรู้สึกว่าชุดนี้เหมือนออกแบบมาให้ฉันโดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ชุดนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อเจ้าสาวของคุณซันโดยเฉพาะเลยค่ะ
เฮ้ยสวยเนาะงั้นดีเลยค่ะพี่ซันจ่ายตังค์เลยเอาชุดนี้แหละ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวขอเชิญว่าที่เจ้าบ่าวไปที่เคาน์เตอร์ด้วยนะคะ
ได้ครับเฟิร์นดูผอมลงนะ
ค่าชุดสองแสนบาทค่ะ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเอาใบเสร็จส่งไปให้นะคะ
ครับขอโทษด้วยนะที่เคยทำให้ลำบาก
ใบเสร็จค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เออป้านั้นเดี๋ยวเขาจะเอาชุดเนี่ยตามไปส่งที่รถนะ
อ๋อโอเคงั้นเราก็กลับกันเถอะ
อืม
ฮัลโหลลูก เลิกเรียนแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวแม่ไปรับค่ะ
ปะป้าหนันกลับกัน
พี่ซันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ปะไม่ไม่ได้เป็นไร
แต่นันรู้นะว่าพี่เป็นอะไรอ่ะ คุณเฟิร์นเขาเป็นแฟนเก่าของพี่ใช่ไหมคะ
ป้าหนันรู้ได้ยังไงอ่ะ
รู้สิรู้มาตลอดเลย แล้วพี่ซันยังรักคุณเฟิร์นอยู่ใช่ไหม
ทำไมป้าหนันถึงถามพี่แบบนี้ล่ะ
พี่ซัน หนันคบกับพี่มาตั้งหลายปีทำไมเรื่องแค่นี้หนันจะดูไม่ออกว่าพี่ยังรักคุณเฟิร์นเขาอยู่ ถ้าพี่อยากจะกลับไปหาคุณเฟิร์นเขาอะหนันไม่โกรธเลยนะ
ป้าหนันแต่ เราสองคนกำลังจะแต่งงานกันนะ
แต่งงาน ต่อให้เราแต่งงานกันไปหนันก็ได้แค่ตัวพี่แต่หนันก็คงไม่ได้ใจพี่อยู่ดีปะ ที่ผ่านมา พี่ทำหน้าที่ของการเป็นแฟนได้ดีที่สุดแล้วนะ อย่าโทษตัวเองเลยค่ะ
ป้าหนันหมายความว่ายังไง
หมายความว่าหนันอยากให้พี่ซันทำตามใจตัวเองไงคะ
ฉันเอาชุดเจ้าสาวมาส่งให้ค่ะ
พี่ซันเอา ชุดเจ้าสาวชุดนี้ให้กับเจ้าสาวตัวจริงของพี่ใส่เถอะนะ คุณเฟิร์นคะ ชุดนี้มันเป็นของคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะใส่มันได้ ช่วยเป็นเจ้าสาวให้พี่ซันทีนะคะ ฉันยินดีกับคุณสองคนด้วยค่ะ
ป้าหนัน นี่ เฟิร์นไม่ได้ เอาลูกออกเหรอ
ใช่ค่ะ
คือ ฉัน ฉันขอโทษนะกับ เรื่องในอดีตที่มันเกิดขึ้นนะ แต่ก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยจริงๆนะ เฟิร์น ถ้าเฟิร์นไม่ว่าอะไรอ่ะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมอ่ะ เพราะยังไงแล้วอ่ะพี่ก็ยังรักเฟิร์นอยู่ แล้ว ชุดเจ้าสาวเนี้ย มันก็ เป็นของเฟิร์นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะเฟิร์น ให้โอกาสพี่สักครั้งนะ ให้พี่ได้ดูแลเฟิร์นกับลูกอ่ะ
ได้ค่ะ
ทำไมไม่ตอบสักที ทำไมไม่ส่งข้อคว มเธอหายไปนานแบบนี้ใจคอไม่ดีรู้ไหม วันใครช่วยบอกเธอทีให้เธอได้อ่านข้อความ รักไม่รักพิมพ์ตอบให้ชัดเจน จะได้ไม่ต้องรอ